สายๆวันอังคาร27 เมษายนเด้อจ้า มาปล่อยงัวเด้อจ้ามื้อนี้ <laughs> มาปล่อยงัวกับนาโลดจ้ามื้อนี้ ไปเลี้ยงงัวนาโลดไปเลี้ยงไหน
เลี้ยง บ้านครับ
ค่ะ ไปนำกันค่ะ <laughs> ไปนำกันค่ะ เลี้ยงงัวเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิย่างไวกว่ากันค่ะพี่น้อง แต่ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่ามันก็อีกสั้นๆเพราะว่าบ่มีขากล้องนะ อุปกรณ์เครื่องมือยังบ่ทันได้ครบค่ะ นะคะแต่ก็เต็มใจนะคะ ที่ได้มาเฮ็ดคลิป ให้พ่อลุงแม่ป้าได้เห็นนะคะ ได้เห็น ว่าแม่ใหญ่มาแล้วมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายแล้วค่ะ แต่งัวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นี่หน้าเพิ่นบอกว่าลบนี่มันลบเลยเด้ มันหูจักความเด้ค่ะ พี่น้อง อีสั้นๆบึบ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 อยู่สักหน่อยนึงช่วงนี้พี่น้องเฮาเกษตรกรเริ่มไถ แล้วค่ะไถนาแล้วค่ะ ไถนาแล้วก็มันก็ ไถนาแล้วจักหน่อยนี่เฮาก็สิ ได้มาเลี้ยงอยู่ในที่ของเฮา ในสวนของเฮานะคะ ตอนนี้เฮาก็อันนั้นก่อน นี่ค่ะ ย่างมาเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องเด้อ นารถมันจะวิ่งแล้วน่ะ โอ้มันวิ่งไปกิน ลูกช้ำฉาเหรอ ลบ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  บ่ได้เอาม้ามาขี่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าม้ามันก็ท้องแก่แล้วค่ะ ดินมันเหนียวเหนียวก็เลย บ่ได้ เอามาขี่นะคะ นี่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ อยู่ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ควายยังบ่ได้ไปคอกควายอยู่ค่ะ มาเบิ่งงัวก่อน นะคะ มาปล่อยงัวนำเพิ่นซะก่อนค่ะ <laughs> นี่ตอนนี้ลงแล้วค่ะ ลงแล้ว ลงแล้วค่ะ นี่นะคะ กำลังเจอหญ้าอ่อนๆไถแล้วงัวก็ได้ นะคะ มันจะไปกินช้ำฉาไหม
ช้ำฉาเขาหว่านข้าวไปไม่ได้
อ๋อ
หว่านข้าวดักไว้จะเหยียบข้าวเขา
อ๋อ อ๋อ เหลือสองแปลงนี่ยังไม่ได้เลี้ยง ยังไม่ได้ไถ ยังอีกสองแปลงไม่ได้ไถของเฮาก็มีอยู่ค่ะ แต่ว่า ช่วง ช่วงที่พี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้ไถหม่องใดเฮากะ ไปเลี้ยงก่อน นะคะ อันนี้แปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ เดี๋ยวฝนตกมาเฮาก็ ออกบ่ได้เฮาก็เลี้ยงตรงนี้ นี่แปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ นี่ค่ะ แปลงหญ้าที่หว่าน อันนี้มันเป็นหญ้าลูซี่ค่ะ ที่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หว่านไว้ นะคะ หญ้าลูซี่นะคะ เดี๋ยวเฮาสิมุดลวดนะคะ นี่ มุดลวดเข้าไปในแปลงหญ้าก่อน อุ๊บ บ่ได้บล็อกไฟค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่แปลงหญ้าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ เป็นหญ้า เป็นหญ้าลูซี่นะคะ อันนี้หญ้าลูซี่ หว่านปีกายนี่ นะคะหว่านปีกายได้ 3-4 ไร่นะคะ 4 ไร่ค่ะ 4 ไร่ได้อยู่ดอกปีกายนี่ 4 ไร่ นะคะ อันนี้ก็คือ เราก็พอเฮากินแล้วมันก็เริ่มมันก็เหี่ยนเด้อค่ะ พี่น้อง มันก็เหี่ยน แล้วก็ตอนนี้ก็โป่งใหม่กำลังโป่งหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่ก็ตกแฮงเติบฝนนะคะ ฝนก็ตกแฮงเติบ เริ่มแล้วอันนี้แปลงหญ้าเก่านะคะนี่ หญ้าลูซี่เฮาก็มีหญ้าลูซี่ไว้ให้เขากินหน้าฝน พอฝนตกมาเฮาก็เฮ็ดบ่ได้ออกไปทางนอกบ่ได้เฮาก็กินอยู่ในที่ของเฮา นะคะ โอ้ย อันนี้หว่านใหม่ค่ะ หว่านใหม่หญ้าลูซี่นะคะ ดูนะคะหญ้าลูซี่กับหญ้าอันนี้มันขึ้นมา เรามันสิคุ้มหญ้าใบจังซี่นะคะ นี่ค่ะ หญ้าอันนี้ เขาเรียกว่าหญ้าไม่หยังเกาะ นะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้หญ้าลูซี่นะคะ นี่หญ้าลูซี่ แปลงหญ้าลูซี่ที่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หว่านไว้นะคะ หว่านไว้ที่เฮาสำรองปีนี้ หญ้าลูซี่ที่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หว่านไว้ค่ะ ก็มีอยู่ค่ะ ตรงคอกงัวนี่จะมีอยู่ประมาณ4 ไร่ที่หว่านเพิ่มนะคะ อยู่คอกควายน่ะ16 ไร่นะคะ นั่นก็คือ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หว่านหญ้าเอาไว้ให้งัวกิน ให้ควายกินยาม หน้าฝนค่ะ น้ำก็บ่ไหลค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งก่อน สีท่า สีท่า สีท่าค่ะ เป็นแข่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะน้ำแห้งๆค่ะ สีท่า นี่ค่ะ สีท่าก็เป็นแข่นะคะ นอนอยู่นะคะ เอาปลามาปล่อย นี่คือหญ้าลูซี่นะคะ แปลงหญ้าลูซี่ที่แม่ใหญ่หว่านไว้ นี่ค่ะ มื้อนี้ได้โอกาส <laughs> มาทันเพิ่นปล่อยงัว ปกติก็มาบ่ทันนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าสีนวลอาการบ่ค่อยดีปานใดนะคะ สีนวลนี่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะ ทรงมันสิเจ็บท้องนะคะ ทรงคือสิเจ็บท้อง เดี๋ยวเที่ยวย้าย เที่ยวถ่าย เที่ยวเยี่ยวอยู่จั่งซี้นะ ก็เลยต้องดูอาการเขาหน่อยนึงค่ะ เดี๋ยวเยี่ยว เดี๋ยวถ่าย โอ้ แม่นอีหลีละค่ะ นี่ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อาการของเขาเจ็บท้องค่ะ นี่ สีนวล ก็เจ็บท้องเนี่ย เดี๋ยวลุก เดี๋ยวลุก เดี๋ยวนอนนะคะ ก็แทะเล็มหญ้าตามปกติ แต่ก็กระวนกระวายหน่อยๆนึงนะคะ ฟางปีนี้ค่ะ นี่นะคะ อาการกระวนกระวายระดับหนึ่งเลย นี่ คือเขาปวดท้องค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามันสิคลอดบ่มื้อนี้นะคะ สีนวล สีนวลลูก สีนวล เป็นยังไงลูก เป็นยังไง เป็นยังไงลูก เป็นยังไง เป็นยังไงลูก คลิปนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ในการทำคลิปเด้อจ้า จะทำคลิปดีๆ ให้พ่อลุงแม่ป้า เอฟซีแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า 0857283917 0857283917 เบอร์นี้ อยากจะลงโฆษณาประชาสัมพันธ์ <laughs> ก็ฝากไว้นะคะ ไปก่อนจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ